พามา unbox โช้ค YSS Series GTX เดี๋ยวเราไปดูสเปคกันว่าปรับอะไรได้บ้างนี่เรามาดูในกล่องนะครับว่ามีอะไรมาบ้าง ในกล่องนะครับก็จะมีสติกเกอร์ของ YSS นะครับ แล้วก็มีคู่มือกับตัวปรับ preload มาให้นะครับ คู่มือเป็นภาษาไทยนะครับ ตัวปรับ preload น็อตล็อกโช้คนะครับ มาพร้อมแหวน ตัวนี้ก็จะเป็นยาวกว่าน็อตเดิมติดรถนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์นี่ YSS ใบรับประกันสินค้านะครับนี่ คิว อาร์ code ไว้ลงทะเบียนรับประกันอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะมีตัวสปริงตัวแข็งนะครับสปริงตัวแข็ง ตัวนี้ก็จะเป็นความยาวสปริง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า มิลนะครับ เป็นตัวแข็งสำหรับรับน้ำหนักเยอะๆนะครับ หรือบรรทุกของหนักข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นตัวโช้คตัวโช้คนะครับ ก็จะมีปรับได้ทั้งหมด สาม จุดนะครับ ก็จะมี rebound อันนี้ที่เอามาให้ดูจะเป็นของ Giorno นี่ rebound จะอยู่ด้านบนนะครับ ปรับได้ ยี่สิบห้า ระดับ แล้วก็ตัว compression นะครับ ปรับได้ ยี่สิบห้า คลิกแข็งกับอ่อนนะครับ แล้วก็มี preload ที่ปรับได้ มีสปริงตัวแข็ง แล้วก็อันนี้จะเป็นแกนไว้ปรับ preload นะครับ ตัวโช้ครุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกซีรีส์หนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจจากแบรนด์ YSS นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ชั้นนำของโลกนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด สอง ราคานะครับสำหรับรุ่นโช้คเดี่ยวราคาอยู่ ห้าพันห้าร้อย บาทครับสำหรับโช้คคู่ Forza X Max นะครับ ก็จะอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท มี อี พี หน้านะครับ จะพาไปดูว่าใส่ตัวรถแล้วจะออกมาเข้าขนาดไหน และตัวโช้คซับแรงหลังจากการใช้งานได้ขนาดไหน อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ